สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้กระแตน้อยได้ตำถั่ว ตำถั่วกับหนวดหมึกย่างค่ะพี่น้อง หัวหนวดหมึกย่าง เอามาย่าง ย่างเอา อืม เป็นหัวไอ้หมึกกระดอง อ่ะ มาค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ มื้อนี้ได้ผักกาด ผักกาดหิน ผักกาดหินอ่อนๆ อ่อนๆ เก็บอยู่ในสวนยาย <laughs> ยายปลูกไว้ กับผักกะแยง ผักกะแยงนี่ก็เอามาปลูกไว้ เป็นผักกะแยงนาเอามาปลูกไว้อยู่ในสวน พอได้เก็บกินพู้นนะ เริ่มเป็นดอกแล้ว มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ตำถั่ว อืม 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 แต่หนวดมันก็สินัวๆจักหน่อย อืม อืม ผักกาดหินมันอ่อน มันจะบ่หินแรง อืม ช่วงนี้รถเกี่ยวข้าวเพิ่นออกเกี่ยวข้าวกันหลาย อันนี้มันเป็นส่วนที่ติดหนวด ติดอยู่กับหนวดหมึก หมึกกระดองใหญ่ ฮอดยามผักกะแยง ผักกะแยงเป็นดอก <laughs> ผักกะแนงเพราะว่า โอ๊ะ เว้าก็ผิดผิดถูกถูก เป็นหยังบุ อืม กลิ่นหอมผักกะแยง เป็นดอก คิดพ้อ อ่า ตำกล้วยมาทันทีเลย ตำกล้วยตานี อื้อหือ เผ็ดออกหูเลย ผักกะแยงพาหืน ออนซอนแต่ผักกาดหิ่น อ่อนอ่อน อืม พ้อแต่ตอนบักเขือกับบักพริกแท้ <laughs> เอ่อ พี่น้องเพิ่นถามหาบ่าวกำ บ่าวกำเพิ่น ไปเกี่ยวข้าว ไปนำรถเกี่ยวข้าวค่ะพี่น้อง เพื่อเพิ่นสิมานั่งคู่นำได้นี่ก็ จะ อั่น อยู่ช่วงประมาณเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าต้องเกี่ยวข้าวแล้วก็เก็บงานให้มันเรียบร้อย จั่งจะได้มีเวลามากินข้าวนำ รู้สึกว่าหมึกย่างสินัวนัว ขนาดบ่ได้หมัก บ่ได้หมักหยังเลย อืม ว่าสิกินให้เบิด บ่เบิดดอกพี่น้อง เอ่อ หนวดหมึกกับตำถั่วค่ะพี่น้องมื้อนี้ เอ่อ กินกับผักกาดหิน ผักกาดหินอ่อนอ่อน แต่ว่าเก็บมาหลายเติบ ใส่กับผักกะแยงหอมหอม ผักกะแยงนี่เอาไปกินกับ อ่า ตำกล้วยนี่ กระแตน้อยว่าคือสิแซ่บ คิดพ้อตำกล้วยตานีเลย คิดอยาก เห็นก็คิดอยากแล้ว <laughs> เอา ช่วงนี้บ่าวกำเพิ่นก็สิบ่ได้มานำเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าก็บ่าวกำเพิ่นก็ไปเกี่ยวข้าว ออกไปเกี่ยวข้าว ไปนำรถเกี่ยวข้าวเพิ่น เพราะว่า เอ่อ ได้ออกแต่เช้า แล้วก็บัดนี้เวลากลับก็คือกลับดึก ยามมื้อแลงก็บ่ได้มาถ่ายนำ ก็ต้องรออยู่ในช่วง เอ่อ เกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นจั่งสิได้มานั่งคู่นำ ก็คือตอนนี้กระแตน้อยก็ได้นั่งคนเดียวไปก่อน อาหาร อาหารแต่ละมื้อแต่ละวันก็เออ นี่ล่ะ สลับสับเปลี่ยนไปก็วนไปวนมาอยู่นี่ล่ะ แบบว่า เออ มันจะเป็นเมนูแบบประเภท ประเภทตำมากกว่า คือจั่งตำบักหุ่ง ตำซั่ว ตำบักถั่ว ตำบัก เอ่อ คิดพ้อว่าตำบักแตง ตำบักแตงนี่ก็ยังบ่ทันได้กินเด้อค่ะพี่น้อง ตำบักแตงกินกับอันนั้นเนาะ กินกับปลาส้ม แต่ว่ามีเมนูใดที่อันนั้นก็ช่วยแนะนำมาได้เด้อค่ะพี่น้อง กระแตน้อยก็ เออ มันบ่มี อั่น เวลาไปหา คือช่วงนี้ก็หานำตามที่ อั่น มี ที่กระแตน้อยสามารถหามาได้ ก็ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง อ่ะมื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อค่ะมื้อนี้กระแตน้อยก็ ขอลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ